ฮัลโหลทุกคนก็คือมีเวลามาจับกล้องแล้วคือตอนนี้อีกสี่นาทีคือเริ่มคลาสคือตอนนี้อยู่ในซูมแล้วก็รอคลาสที่จะเริ่ม วันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดเทอมนะคะพีมก็อยู่ปีสองเทอมสองแล้ว ตารางเรียนเทอมนี้ก็ก็โอเคนะคือพีมอะเรียนจันทร์ถึงพฤหัสคือปกติอะวิชาหนึ่งมันจะเรียนสองวันคือจันทร์พุธแล้วก็อังคารพฤหัสใช่ไหมซึ่งจันทร์พุธเนี่ยพีมจะเรียนตั้งแต่สิบโมงยันหกโมงก็คือสามวิชาวิชาหนึ่งก็ตีซะประมาณสองชั่วโมงแต่ว่าพีมอะมีช่วงพักก็คือประมาณเที่ยงถึงบ่ายสองก็คือพีมจะเรียนวิชานี้คือสิบโมงถึงเที่ยงแล้วก็เรียนอีกทีคือบ่ายสองแล้วก็ถึงหกโมงเย็นเลยก็คือเป็นสองวิชาเนาะวันนี้คือจะบอกว่ามีงานที่ต้องทำเยอะมากคือเดี๋ยวตอนสองทุ่มก็ต้องมีประชุมซูมอะเรียนเสร็จหกโมงแล้วก็ต้องประชุมต่ออีกสองทุ่มฉันมีเวลากินข้าวและเวลาพักประมาณสองชั่วโมง เมื่อเช้าใช่ไหมคือพีมอะไม่เคยทำแบบนี้เลยก็คือตื่นมาปุ๊บแล้วก็ไป weight เลยคือตอนแรกอะพิมตั้งใจว่าพิมอยากทำ HIIT ไม่ก็พวก cardio คลิปตาม YouTube อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ดิพอตื่นมารู้สึกว่าไม่ คือพอตื่นมาแล้วรู้สึกว่าแบบเอออยาก weight ก็เลย weight ดีกว่า แล้วปกติอะคือพิมชอบติดแบบกินอะไรก่อนที่จะ weight เพราะว่า weight มันต้องใช้แรงใช่ปะตอนเมื่อเช้าพิม weight แค่สองท่าไงเลยคิดว่าเออ energy น่าจะไม่หมดถังขนาดนั้น weight ไปสองท่าก็ยังดีกว่าไม่ได้ weight อะเนาะก็ท่าละสี่เซตสองท่าก็แปดเซตแหละเออแล้วก็ใช้น้ำหนักที่มันหนักอยู่ก็โอเคโอเคเลย weight ตอนเช้าก็เป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกัน ถ้าฉันเก็บ weight ไว้ weight ตอนเย็นคงจะไม่ได้ทำเพราะว่าเลิกเรียนก็หกโมงเย็นแล้วแล้วแบบ get ป่ะว่านั่งมาตลอดแล้วมันเมื่อยมันไม่อยากทำอะไรที่แบบต้องใช้แรงแล้วอะเออแล้วก็ makeup วันนี้นะคะมาพิม ไม่ค่อยได้แต่งอะไรปกติเวลาพิมแต่งหน้าพิมจะชอบทาคอนซีลเลอร์ใช่ไหมแต่ว่าพิมไม่ได้ทาเพราะว่าถ้าพิมจะใส่แว่น คือพอพิมทาคอนซีลเลอร์ตรงนี้ใช่ไหมพอใส่แว่นปุ๊บอะมันจะเป็นคราบเว้ยพิมพิมไม่ชอบที่แบบว่าถ้าสมมติทาคอนซีลเลอร์แต่งหน้านะพิมจะไม่ชอบใส่แว่นหรือไม่ชอบให้อะไรมาโดนหน้าเลยดังนั้นพิมก็เลย ไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์ที่แต่งก็จะมีคิ้วนะคะเห็นว่าเขียนคิ้วอายไลเนอร์เขียนตรงปลายหางตานิดนึงเห็นปะเออมันจะมีความตาคมขึ้นมานิดนึงแต่พิมไม่ได้เขียนทางตานะเพราะว่ามันดูเข้มเกินมันดูเยอะแล้วมันจะดูหน้าแก่ดูแต่งหน้าจัดก็เลยเขียนแค่หางตาแล้วก็มาสคาร่านะคะ contour นิดนึงต่อ contour กับ blush on นิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่ชัดขนาดนั้นเทอมนี้พิมลงวิชาม็อบก็คือจะเป็นวิชาที่เสียงลือเสียงเล่าอ้างจากหลายๆคนว่า ถ้าลงวิชานี้วิชาอื่นที่ลงก็คือ อย่าหาทำวิชายากๆตามให้วิชานี้เป็นวิชาที่ยากตัวเดียวพอเพราะว่าวิชานี้ก็คือจะมากินเวลาของทุกวิชาที่เราควรจะเอาไปอ่าน get ปะนั่นแหละค่ะ let's see นะคะเดี๋ยวจะเริ่มคลาสแล้ว
Actually, so what I strongly recommend.
อาจารย์คือปล่อยแบบตรงเป๊ะเลยก็คือ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ้ทีคือวันพุธใช่ปะแล้วก็คือมี reading มีวิดีโอให้ดู มีเคสให้อ่าน แล้วคือมันเป็นคลาสที่แบบว่าในคลาสเขาไม่ได้สอนนะ ในคลาสคือ discussion คือมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มันเป็น skill ที่อ่านอย่างนี้ไม่พออ่ะ มันต้องอ่านแล้วคิดวิเคราะห์เว้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แค่อ่านดิฉันก็คือต้องใช้พลังงานเยอะมากแล้ว ก็คือต้องวิเคราะห์ไปอีก คือแบบ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วเรียนทีบ่ายสองนะคะ แล้วก็ไอ้คลาสต่อไปในบ่ายสองที่ต้องเอาคอมแม่มาเปิด มันเป็นคลาสเกี่ยวกับต้องใช้โปรแกรมอะซึ่งเขาให้ใช้ Excel แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งคือโปรแกรมอะไรไม่รู้ ซึ่งเขาบอกว่า Mac อะ iOS ใช้ไม่ได้เว้ย ก็คือต้องใช้ พี ซี เท่านั้น คือเดี๋ยว weekend เนี้ยมันมีกิจกรรมเว้ยก็คือกิจกรรมรับน้องในเมเจอร์ ซึ่งจัดทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลย สอง วัน แต่ว่า get ว่าในฐานะพี่ๆอ่ะเราก็ต้องเตรียมงานเตรียมนู่นนี่นั่นก็ต้องมีซ้อมมีนัดซ้อมกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะ manage เวลาไงวะ เอาเวลามาอ่านม็อบ อ่านวิชานี้แล้วก็ไปเขียนบท เตรียมการนู่นนี่นั่นของกิจกรรมรับน้อง ยอมมัดผมก็ได้รู้ว่าหน้าฉันจะแปลกๆเวลามัดผมเวลาออกกล้องแต่คือ มันรำคาญผมมากเลยเวลานั่งอ่านนั่งเรียนก็นะคะ ไปชงกาแฟมานะจริงๆเนี่ยมันก็ควรที่จะไปกินข้าวเที่ยงนะคะไม่ควรกินกาแฟอะไรอย่างงี้คือนึกถึงประโยชน์นะแต่ว่าคือพิงขี้เกียจทำเว้ยไปอ่านนิยายนี้ก่อนเครียดเหรอไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าเครียดแล้วเนี่ยไม่ทันทำอะไรเครียดแล้วเนี่ย แล้วนี่ก็คือมีนัดอย่างอื่น ต้องไปนู่นนี่นั่น หรือว่านัดทำอย่างอื่น กิจกรรมนู่นนั่นนี่คือมันแบบเวลามันเต็มมากเลยอะแต่ว่าใดๆก็ตามนะคะพิมพิมจะไม่มีทางสละเวลานอนตัวเองให้กับงานหรือสอบหรืออะไรก็ตามเพราะว่าพิม prioritize เวลานอนตัวเองอันดับหนึ่งเลยดังนั้นพิมจะไม่สละใดทั้งสิ้นนะคะทำงานก่อน ตอนนี้เที่ยงจะครึ่งแล้ว แล้วก็ยังที่บ่ายสองเดี๋ยวดูวิดีโอทำที่เขา assign มาสักแป๊บหนึ่งก่อนละกัน
You will learn that thinking critically should not be assumed to be synonymous with criticizing.
อีกครึ่งชั่วโมงนะคะจะบ่ายสองซึ่งเราก็จะเริ่มเรียนวิชาต่อไปแล้วเราต้องไปเอาแล็ปท็อปของแม่มา แล้วก็ดูพวกโปรแกรมที่พิมเล่าให้ฟังอะเนาะซึ่ง Excel กับอีกโปรแกรมหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยจ้า คือนั่งอ่าน article แล้วก็ดูวิดีโอไปนิดนึง ที่ต้องแบบไปดูแล้วก็ไปอ่านก่อนวันพุธที่จะถึงก็ยังไม่เสร็จหมดหรอกก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่าพอบ่ายสองปุ๊บพิมก็จะเรียนต่อถึงหกโมงเลย อีกวิชาหนึ่งพิมลง macroeconomics สำหรับ Excel อุ้ยน้องร่วงไม่ได้นะลูก นั่งดีๆสิสำหรับ Excel นะคะ รอ <laughs> รออาจารย์ค่ะ
Microsoft Excel on Mac นะครับ It has a version on Mac as well.
เรียน เอ็ม บี ไอ เสร็จแล้วค่ะแป๊บนึงปิดไฟก่อน เปิดก็ได้เออ จริงๆแล้วอ่ะวันนี้ต้องมีเรียนต่ออีกวิชาหนึ่งวิชาสุดท้ายก็คือตอนสี่โมงถึงหกโมงเย็นแต่ว่าอาจารย์ cancel ทั้ง week เลยก็คือจันทร์กับพุธใช่ปะ week แรกของการเปิดเรียนก็คือ macroeconomics ก็คือคลาสยกเลิกแต่พิมจะไปข้างนอกต่อไปโรงพยาบาลเนาะเพราะว่ามีนัดนิดหน่อย จริงๆอะวางแผนว่าวันนี้จะลงคลิป vlog ที่ไปคอนโดอะแต่ประเด็นคือทุกอย่างทำเสร็จหมดแล้ว อัปโหลดลงเสร็จแล้ว แต่ว่าตั้งคลิปเป็น private อยู่เพราะอะไรปะเพราะว่ายังทำปกคลิปไม่เสร็จ ไม่ใช่ไม่เสร็จเว้ยยังไม่ได้เริ่มทำปกคลิป เมื่อคืนก็นั่งคิดว่าเออช่วงเบรกช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองมีเวลาสองชั่วโมงใช่ไหมกินข้าวนู่นนั่นพักอะไรเงี้ยแล้วก็ทำปกคลิปอาจจะทำตอนนั้นเพื่อที่จะได้ลงคลิปให้ทันตอนประมาณสี่โมงเย็นหกโมงอะไรก็ว่าไปแต่สุดท้ายอะตอนกลางวันอะเราก็นั่งดูวิดีโอม็อบแล้วก็นั่งอ่าน article เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวเสร็จแล้วมันก็บ่ายสองพอดีเลยก็เลยไม่ได้ทำแล้วก็คิดว่าเออ macroeconomics ถูกยกเลิกแล้วก็อาจจะมีเวลาทำแต่สุดท้ายก็คือเออไปโรงพยาบาล คลิปยังไม่ได้ลงเลยจ้าทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้แล้วก็ไปโรงพยาบาลกลับมาก็ต้องรีบๆกลับมากินข้าวให้เสร็จทำทุกอย่างให้เสร็จเพราะว่าตอนสองทุ่มมีวิดีโอคอลนะซูม ขอโทษขอโทษนะเวลามีเคสอยู่มันไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง ขอโทษนะ ไปเปลี่ยนชุดแป๊บเพราะว่ากางเกงที่ใส่คือแบบกางเกงมันตลกเว้ยแล้วมันก็ไม่มีความเข้ากับเสื้อหรือใดๆทั้งสิ้นด้วยแต่กางเกงแบบนี้คือมันใส่สบายมากคือผ้ามันบางๆแล้วก็มันยาวพอเว้ยพี่อะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าใส่กางเกงอยู่บ้านที่เป็นแบบขาสั้นแบบสมมติว่าสั้นแบบประมาณนี้ใช่ป่ะแต่ประเด็นคือเวลานั่งเก้าอี้แล้วก็เก้าอี้พีมันเป็นรูๆเว้ยไม่ใช่เนื้อเรียบเป็นเก้าอี้แบบ คือขี้เกียจยกกล้องบางทีอ่ะมันคันขาไงเพราะว่านี่ผ้ารองคือขาเราอ่ะมันจะโดนเนื้อเก้าอี้เลยโดยตรงแล้วมันจะคันๆไว้ก็เลยแบบชอบใส่กางเกงยาวมากกว่านั่นแหละค่ะพิมไม่สนใจนะคะว่าแต่งตัวจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเวลาเปิดซูมก็เห็นแค่เสื้อใช่ไหมก็เลือกเสื้อที่มันดีๆนิดนึงก็ ก็โอเคแล้วนะคะ เราจะมาดูวิดีโอวิชาม็อบกันแล้วนะคะเพราะว่ามันมีสี่วิดีโอแล้วทีเนี้ยเห็นเพื่อนคุยกันในไลน์กลุ่มใช่ไหมสี่วิดีโอวิดีโอละยี่สิบห้านาที By the way นะคะตอนนี้ก็คือประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วข้างล่างคืออบมันญี่ปุ่นอยู่ก็คือเมื่อกี้ไปโรงพยาบาลมาอะไรอย่างเงี้ยก็ เฮ้ยตั้งสติตั้งสติตั้งสมาธิแล้วก็ทำงานนะเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบคิดนู่นนี่นั่นละ ไม่เป็นไรนะคะน้องอะโวคาโดก็ยังอยู่กับเรา น่ารักจังเลยเนาะ
Hi. Management and organizational behavior.
มันเหมือน เอช อาร์ ที่พิมเรียนเทอมที่แล้ว คือเหมือนกับว่าเขาจะโพสต์วิดีโอเลคเชอร์ในเว็บของ Muic แล้วประเด็นคือเว็บแบบเนี้ย เวลาเปิดวิดีโออ่ะ มันไม่เหมือน YouTube ตรงที่ว่ามันเร่ง speed ไม่ได้เว้ย เท่ากับว่าเราก็ต้องนั่งฟังตามเวลาจริง ทุกคนเก็ตว่าคือพี่เป็นคนติดเวลาดูวิดีโอพี่จะชอบกด หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างงี้ใช่ปะถ้าเป็นภาษาไทยยังกดคูณสอง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วแต่ แล้วแต่คนว่าเขาพูดช้าพูดเร็ว นะคะก็คือมาร์กหน้านิดนึง แล้วก็นี่ก็คือหนาวนะ ก็จริงๆอะห้องคือปิดแอร์แล้ว แล้วก็เปิดหน้าต่างแล้วให้อากาศแบบข้างนอกเข้ามา แต่นี่คือหนาว ก็เลยเอาเสื้อนอนมาใส่อีกที แล้วก็เอาเสื้อนี้มาใส่แล้วเช็คก่อนว่าวันนี้มีงานอะไรทำบ้าง แล้วก็จะเรียงว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง พิมใช้แอป Notion นี่เลยจ้า คือเช้าเนี้ยกะว่าฮิมจะออกกำลังกาย แต่ว่าอาจจะไม่ weight อาจจะ cardio ไม่เดินก็วิ่ง แล้วก็ YouTube ทำปกทำปกทำปก YouTube เพราะว่าตัดคลิปเสร็จแล้วไม่ได้ลงที่เพราะปกไม่ได้ทำโว้แล้วก็ต้องเขียนสคริปต์สำหรับกิจกรรมรับน้องของ major เรา แล้วก็ประชุมกับเพื่อนคือเหมือนซ้อมกันฝ่ายเราอะประมาณสี่โมงเย็น แล้วก็ดูวิชา mock เป็นวิดีโอที่เหลือ แล้วก็เลคเชอร์ใน iPad ซึ่งสิ่งที่เขาพูดคือแบบ มันเป็นเรื่องที่แบบ random มากเลยทุกคน ทำงานก่อนทำอะไรดีทำปกคลิปก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาทำพีมีเรียนตอนสิบโมง ใกล้จะสิบโมงแล้วทุกคน ซึ่งสิบโมงแล้วก็คือเรียนวิชา Food for Health วันนี้ก็คือเรียนแค่วิชาเดียวใช่ไหมเรียนสิบโมงถึงเที่ยง มันดูเหมือนจะชิลนะ เออ มันก็ชิลแหละ หมายถึงว่าถ้าแบบนับแค่ตัววิชา เพราะมันไม่ใช่วิชา core course มันไม่ใช่วิชาหลักใช่ไหม มันเป็นวิชาแบบ Gen Ed อะ General Education ก็เป็นหมวดวิทย์อะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่าสิ่งที่วันนี้น่าจะวุ่นวายก็คือพวกงาน แล้วก็เมื่อเช้าอะคือตลกมากเลยคือปกติเนี่ยเวลาฮิมตื่นนอนฮิมจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดออกกำลังกาย เพราะว่ามันจะได้แบบ push ให้เราไปออกกำลังกายตอนเช้าเลย เหมือนบังคับเองไปในตัวอะไรอย่างเงี้ย มันมืดไหม โอเค คือเมื่อเช้าใช่ไหมพิมพ์เปลี่ยนชุดออกกำลังกายแล้วก็เออคิดว่าจะวิ่งหรือไม่ก็ cardio แต่ว่าพิมอะก็นั่งมาร์กหน้าแล้วก็แบบทำปกคลิปใน YouTube แล้วทีนี้กว่าจะได้กินข้าวก็คือประมาณแปดโมงกว่า ซึ่งจริงๆถามว่าพิมพ์ไปออกกำลังกายก่อนที่จะกินก็ได้แต่คือพิมพ์หิว พิมไม่ใช่คนที่แบบชอบออกกำลังกายตอนท้องว่างอยู่แล้วพิมชอบออกกำลังกายตอนที่มีแรงแล้วเวลาเราท้องว่างเราหิวอะเราจะไม่มีแรงทำอะไรเลยค่ะพิมก็เลยเลือกที่จะโอเคงั้นฉันกินข้าวก็ได้แล้วเวลากินข้าวแล้วยิ่งไปออกกำลังกายที่เป็น cardio ซึ่งมีวิ่งมีการกระโดดอย่างเงี้ยมันจะจุกพิมก็เลยเออรอเวลาไปนิดนึงแล้วมันก็ประมาณเก้าโมงกว่าแล้วพิมก็เลยไม่ออกแม่มแหละก็ นั่นแหละอาบน้ำแล้วก็เตรียมเรียนดีกว่าเนาะส่วนออกกำลังกายก็คือค่อยตอนเย็นก็ได้ก็มาเมาท์ให้ฟังแล้วก็เรื่อง makeup อะวันนี้แต่งแค่คิ้วแล้วก็ปัดมาสคาร่าเขียนหางตานิดนึงแต่ว่าไม่ได้ contour ไม่ได้ blush on เหมือนเมื่อวานแล้วเพราะว่าขี้เกียจคอนซีลเลอร์ก็ไม่ได้ทานะคะซึ่งก็อาจจะน่ากลัวนิดนึงปกติเป็นคนใต้ตาดำอยู่แล้วแล้วก็คือเมื่อคืนนอนประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนคือนอนอะคลานเข้าที่นอนก็คือเกือบเที่ยงคืนแล้วก็จะหลับก็คือน่าจะเที่ยงคืนบวกๆพิมว่าที่ต้องปรับ routine และ night routine ของเราก็คือต้องนอนให้เร็วกว่านี้เพราะว่า ใต้ตาดิฉันรักษาไม่หายค่ะ อย่างนึงที่อยากจะเมาส์ก็คือรู้สึกว่าอันนี้อันนี้คือเมาส์ได้เพราะว่าอาจารย์ยังไม่เข้าซูมที่รู้สึกว่า week แรกมันก็เครียดแล้วนะเอออารมณ์เหมือนเทอมที่แล้วปะที่แบบช่วง week สอง week แรกคือพิมพ์เครียดมากมันอาจจะเพราะว่าเราปิดเทอมแล้วพอเรามาเรียนเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่ต้อง organize ที่ต้องจัดการใช่ไหม แล้วก็บวกกับ week แรกเนี้ยก็คือ weekend เนี้ยคือพีมแทบจะไม่ได้พักเลย เพราะว่าเสาร์อาทิตย์มันมีกิจกรรมรับน้องในเมเจอร์เออจริงๆแล้วว่ารหัสพีมหกสองแปดรับน้องให้เป็นกลุ่มกลุ่มแบบกลุ่มหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยคือคือรหัสเรามันเกินแล้วไงเขาจะให้พวกเด็กรุ่นต่อไปเป็นพี่แทนนะ แต่ทีเนี้ยเรามีกิจกรรมใหม่ก็คือเป็นเหมือนรับน้องที่เอาแค่คนในเมเจอร์อะแล้ว ไอ บี International Business คือเด็กประมาณร้อยกว่าคน ซึ่งกิจกรรมก็จัดทั้งเสาร์อาทิตย์เลย ก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงห้าโมงครึ่งอะไรเงี้ยคือคือหนักนะ คือถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนแค่ครึ่งวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่า get ว่าพวกพี่ๆพวก staff ก็ต้องประชุมแล้วก็จัดการแผนแล้วก็แก้ไขปัญหาว่าเออถ้าน้องเยอะเกินจะเล่นเกมกันยังไง หรือต้องแบบ handle กับพวก คิว แอนด์ เอ ที่น้องจะถามเข้ามา แล้ว get ว่าคือแบบพูดตรงๆนะ คือวันนี้ก็คือจะมีซ้อมกับเพื่อนที่ทำหน้าที่เป็น academic ก็คือเหมือนเป็นคนที่รับหน้าที่พูดเกี่ยวกับด้านวิชาการ ด้านคณะวิชาคอร์สอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆป่ะพีมแบบพีมก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วแบบวันเนี้ยสี่โมงเย็นก็คือประชุมกับเพื่อนแล้วบทพีมยังไม่ได้เขียนเลยว่าแบบพีมต้องพูดอะไรบ้าง เออแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเองแหละรู้สึกว่าพอเรียนออนไลน์ใช่ป่ะหลายๆอย่างที่ทำให้เราได้รู้จักกับมหาลัยมากขึ้นอ่ะเราก็ไม่ค่อยรู้อ่ะเออ get ว่าแบบพี่ยังไม่รู้เลยว่าวิชาหรือแบบอาจารย์เราเรียนเกี่ยวกับอะไรวะอะไรคือคือทุกอย่างมันดู lost ไปหมดเลยแต่ว่าพอเรียนมาเรื่อยๆมันก็รู้สึกไม่ค่อย lost แล้วเหมือนเราเริ่มชินกับซูมกับออนไลน์แหละพี่ก็เข้าใจแหละทุกคนก็เจอสถานการณ์นี้เหมือนกันเนาะไม่พูดแหละพูดแล้วมันจะยิ่งแบบยิ่งเครียดยิ่งแบบยิ่งนึกถึงยิ่ง depressed นี่ค่ะ ก็คือทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะคะเราต้องไปทำอาหารกินดีกว่า เปิดก่อนคลาสแรกก็ไม่มีอะไรมาก เมื่อกี้เราก็นั่งทำงานกรุบกริบนิดหน่อย But if you expand business to other areas, countries, get more profit from selling other countries. เราเขียนสคริปต์ที่เราจะซ้อมพูดกับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมรับน้องนั่นแหละ ตอนนี้ก็คือเกือบสี่โมงแล้ว แล้วก็คิดว่าฉันจะทำอะไรดีระหว่าง หนึ่ง ดูวิดีโอม็อบต่อให้จบนะคะ สอง ก็ไปออกกำลังกายนะคะ ซึ่งกะว่าจะ cardio เพราะ weight มาหลายรอบแหละ cardio คือยังไม่ได้คาอะไรจ้าคิดว่าน่าจะไปออกกำลังกายก่อน พอตอนเย็นๆน่ะเราจะไม่มีแรงเว้ย เราจะรู้สึกเอออยากนอนอยากอาบน้ำนอน ทุกอย่างมันวุ่นวายมากเลย เดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งคือตอนนี้ก็ สิบแปดห้าสิบสาม หกโมงห้าสิบสามใช่ป่ะเดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะพิงก็จะมีประชุมกับเพื่อน ซึ่งพิงเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วพิงก็ไม่ได้กินข้าวเย็น แล้วพอออกกำลังกายเสร็จพิงก็คือมี call กับอีกวิชาหนึ่งคือม็อบใช่ไหมเรื่องแบบวางแผนงานแล้วก็เป็นงานด่วนเข้ามา คือเดี๋ยวพอประชุมอันนี้เป็นประชุมรับน้องเสร็จ พิมก็ต้องเหมือนช่วยเพื่อนพูด part ไหนไหมอะไรยังไงแล้วเสร็จแล้วพิมก็จะ เขียน planner ว่าเออมันยังไงเพราะอย่างวิชาม็อบอะคือเราอะจะ present สัปดาห์ถัดไป นี่คือไม่เห็นสภาพหน้าตัวเองนะว่ามันทรุดโทรมขนาดไหนและผมทรุดโทรมขนาดไหน โอ เอ็ม จี แย่มาก I'm I'm so sorry นะคะ about my look like this นะ I'm I'm so sorry นะคะ คือก็ต้องมานั่งวางแผนว่าเออฉันจะทำยังไง หมายถึงว่าเรื่องม็อบอย่างเงี้ยคือมันน่ากลัวตรงที่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เรามีกิจกรรมรับน้อง ตั้งแต่ช่วงบ่ายยันหกโมงเลยคือเหมือนครึ่งหลังของวันอะเรา present กันวันพุธวิชาม็อบใช่ไหม present วันพุธคือหมายถึงตารางงานสัปดาห์หน้านะแต่ว่าอาจารย์อะเขาก็จะนัดคุยก่อนซึ่งคือวันอาทิตย์ซึ่งโชคดีตรงที่ว่าเราอะได้คิวตอนสิบโมงซึ่งกิจกรรมรับน้องมันเริ่มประมาณบ่ายไปสองวันนี้มั้งก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอีกอีกห้านาทีแล้วเราต้องประชุมกับเพื่อนต่อที่รู้สึกว่าตั้งแต่เปิดเทอมมานี่คือแบบแค่วันอังคารจ้ะตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานคือมันยุ่งวุ่นวายทั้งวันแล้วก็มีเรื่องต่างๆเข้ามาทั้งวันแล้วแบบคือพิมออกกำลังกายนานมากคือถ้าจับเวลาที่พิมออกกำลังกายจริงๆอ่ะมันไม่นานเว้ยแต่ว่า time ที่เรา spend ในห้องเพื่อออกกำลังกายโคตรนานเลยแบบสองสามชั่วโมงเราไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นเว้ยแต่ว่าแบบเดี๋ยวเพื่อนทักมาอ่ะก็ต้องคุยงานตอบงานอะไรคือไม่ได้บ่นเพื่อนอะไรนะคือแบบเออก็แอบตลกเฉยๆว่าเออชีวิตมันจะยุ่งอะไรขนาดนั้นออกกำลังกายไปแล้วก็นั่งตอบงานไปอะไรเงี้ยอืม มื้อเย็นเราก็คือมีแค่ โปรตีน shake ไข่ต้ม มันญี่ปุ่นที่หักไว้นะคะเพราะว่าขี้เกียจแกะจากหัวใหญ่มา สภาพเสื้อผ้าคือไม่ได้เลยนะนี่คือเอาเสื้อมาใส่กลับหลัง ก็คือคุยกับเพื่อนไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วเพราะรู้สึกหน้าเป็นเมือกคือมันไม่ได้เมือกขนาดนั้นหรอกคือหน้ามันมันแต่มันก็ไม่ได้ประกันขนาดนั้นหรอกเพราะเราเอาน้ำล้างแล้วแต่มันรู้สึกแบบมันไม่เกลี้ยงมันไม่เอียดเอียดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นสิวนะคะฉันจะรีบไปอาบน้ำนะคะเพราะว่าฉันเป็นคนที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วแบบอาบน้ำช้า get ป่ะแล้วแบบมันทำให้ความสกปรกแล้วก็ความมันเนี่ยยังตกค้างบนใบหน้าแล้วทำให้ฉันเป็นสิวและฉันเป็นคนหน้ามันอยู่แล้วก็คืออาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาเขียน planner จัดการเวลาว่าวันนี้กี่โมงมีนัดกับใครกับกลุ่มไหนคุยงานยังไงแล้วประเด็นคือเวลานัดประชุมอ่ะมันไม่ใช่แค่เราต้อง fix เวลานะแต่เราต้องวางแผนว่าก่อนที่เราจะนัดคุยกับเพื่อนเนี่ยเราต้องมีการเตรียมเนื้อหาอ่านเนื้อหามาแล้วต้องมีการ prepare มีการอ่านมีการเตรียมพร้อมตัวเองมาและประเด็นคือพรุ่งนี้เรียนม็อบเหลืออีกสองวิดีโอที่ฮิมยังไม่ได้ดู คืนนี้นะคะ เปิดเทอมมาสองวันนึกว่าเปิดมาสองเดือน I'm okay I'm not depressed at all I'm so happy everything is fine.